กับในเรื่องของการลงทุนในอดีตนั้นกลับมาสู่ตัวคุณเอง มีลาภมีผลมากขึ้น เพราะดาวประจำตัวก็จะมาอยู่ในราศีมังกรด้วยทำให้มีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของผลตอบแทนรายได้เงินปันผลต่างๆ จะมากขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เยอะขึ้นด้วยเช่นกัน สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกันยายน 2564 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ฝากนิดนึงสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya59 นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของแผนผังในเรื่องการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนกันยา 64 กันก่อน จะมีดาวเกต ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดี มีการโคจรยกย้ายราศี สามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนนะครับ จะมีอาณาเขตที่ตรงนี้ จะมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีเลข 5 ได้โคจรมาอยู่ข้างหลังลัคนา เป็นตำแหน่งวินาศกับลัคนา อยู่ในช่วงประมาณที่ 1 ถึง 28 กันยายน หลังจากนั้นวันที่ 28 ดาวพฤหัสบดีจะถอยหลังไปที่ราศีมังกร แต่ถึงจะอยู่ในราศีกุมในช่วง 1 ถึง 28 ก็ยังถอยหลังแล้วนะครับทำให้ดาวพฤหัสบดีกำลังเตรียมตัวถอยหลังไปที่เรือนลาภะ เมื่อดาวพฤหัสบดี 1 ถึง 28 กันยายนก่อนนะครับ จะส่งผลให้ชาวมีนลัคนามีนอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงกับในเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวคุณเองอยู่บ้าง และอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการดำเนินชีวิต อาจจะมีความติดขัดความสะดุดบ้าง เพราะดาวประจำตัวนั้นโคจรพักองศาแล้วทำอะไรควรจะต้องมีในเรื่องของความคิดต่างๆที่รอบคอบมากขึ้นทำอะไรควรจะต้องมีระเบียบแผนการในเรื่องของการคิดการตัดสินใจมีในเรื่องของการ ประมวลผลที่ดีนะครับ กับในเรื่องของ mindset ต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินชีวิต เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นโคจรอยู่ในเรือนวินาศ ก็จะทำให้ชาวมีนลัคนามีนมีในเรื่องของความคิดต่างๆ มีในเรื่องของความสันโดษนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองมากเท่าไหร่ การที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของความกดดัน แล้วก็ความเครียดบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังพอมีโอกาสทิศทางที่ดี เพราะว่าหลังจากวันที่ 28 กันยายนไปแล้วเนี่ย ไปถึงเดือนตุลาไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ดาวพฤหัสบดีนั้นถอยมาที่ราศีมังกร และเป็นตำแหน่งนิจอยู่ในเรือนลาภะ หมายความว่าชาวมีนลัคนามีนกำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดี มีโอกาสที่จะมีการแบบ เป็นตัวเองได้มากขึ้นหรือสามารถที่จะมีการมีโชคมีลาภที่ดีเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนลาภะใช่ไหมครับแปลว่ามีโอกาสได้ในเรื่องของความเมตตาได้รับการสนับสนุนส่งเสริมหรือมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของคนนิยมชมชอบนะครับแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะออกหน้าออกตาได้มากขึ้นอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับก็จะทำและถอยหลังด้วยเนี่ยจะทำให้ มีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพราะดาวพฤหัสบดีจะมาชนกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพเรือนลาภะอยู่แล้วทำให้ชาวมีนก็มีโอกาสจะได้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มทิศทางที่ดีอะไรที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆคุณจะสามารถที่จะขับเคลื่อนและก็เดินหน้าไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นมีในเรื่องของคนนิยมชมชอบมากขึ้นทำอะไรก็จะสามารถมีการเผยแพร่ออกสู่สาธารณชนที่ดีมากขึ้นอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในตำแหน่ง ลาภะเขาเรียกว่าสิงหเกณฑ์เป็นผู้มีปัญญาแปลว่าสติปัญญาความคิดของคุณการเรียนการศึกษาต่างๆจะประสบความสำเร็จมากๆสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีแล้วพยายามกอบโกยกับทุกสิ่งทุกอย่างให้มากเพราะคุณจะมีลาภมีผลมีในเรื่องของความสำเร็จมากๆเลยนะครับแล้วก็สิ่งไหนที่มันติดขัดในอดีตจะค่อยๆแก้ไขแล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคและเริ่มต้นใหม่ได้ในช่วงประมาณ 28 กันยายนเป็นต้นไปแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปถึงแม้ดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในเรือนราศีมังกรเป็นภพเรือนลาภะก็จริงแต่ยังถอยหลังอยู่แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะได้แต่มันยังไม่ค่อยเป็นใจต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบอย่าเร่งและทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับหลังวันที่ 28 กันยา ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาว มีนกันบ้างนะครับการเงินก็คือราศีเมษครองด้วยดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรไปอยู่ราศีสิงห์นะครับตกในเรือนอริในช่วงประมาณ 1-6 กันยายนหลังจากนั้นเนี่ยดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีกันไปอยู่ในตำแหน่งมหาจักรและเล็งลัคนามีนนะครับทำให้การเงินในช่วงแรกอาจจะยังติดขัดสะดุดบ้างใน 1-6 กันยา นะอาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการเงินบ้างอย่าให้คนอื่นยืมเงินนะครับเพราะว่าดาวประจำการเงินเนี่ยไปตกในเรือนอริแล้วร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์มันหมายถึงในลักษณะของการแตกหักกันการมีปัญหากันนะแล้วก็มีในเรื่องของความขัดแย้งกันในเรื่องการเงินและอาจจะมีหนี้สินเกิดขึ้นได้แต่มันเป็นแค่ 1-6 กันยาเท่านั้นหลังจากวันที่ 6 กันยายนเนี่ยดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีกันเป็นมหาจักรเล็งลัคนา กับชาวมีนนั่นเองทำให้ในเรื่องของความสำเร็จนะครับหรือว่าในเรื่องของ การเงินเนี่ยจะดีมากขึ้นแต่คุณจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันจะต้องใช้ในเรื่องของ power energy นิดหนึ่งแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยหลัง ประมาณเดือนกันยายนเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ก็จะดีมากๆหน่อยก็คือช่วงประมาณหลังวันที่ 28 กันยานั่นแหละจะดีหลายๆเรื่องเหมือนกันเนาะก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการ กอบโกยหรือว่าเป็นโอกาสที่ดีกับชาวมีนที่จะเริ่มต้นหรือทำอะไรที่มันแบบ มุ่งไปข้างหน้านะครับหรืออะไรที่มันเป็นความเสียหายในอดีตจะ move on ไปข้างหน้าได้ประสบความสำเร็จนั่นเองเนาะเพราะว่าอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยการเงินนั้นจะเข้ามาเป็นมหาจักรเนี่ยมีโอกาสที่คุณนั้นจะวิ่งเต้นหาเงินหาทองได้หรือสามารถที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของโชคลาภสิ่งต่างๆที่ดีบางคนนะครับในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยวันที่8กันยาเป็นต้นไปเนี่ยใครที่มี มรดกมีโอกาสได้มรดกเพราะดาวมรณะเนี่ยจะเป็นเกษตรอยู่ในเรือนราศีตุลเป็นภพเรือนมรณะแต่ถ้าเกิดคนบอกว่าถ้าเกิดหนูหรือผมไม่มีมรดกผมจะมีเงินมาจากไหนมาจากในเรื่องของการที่เราอาจจะทำประกันชีวิตนะครับหรืออาจจะในเรื่องของการลงทุนไปในเรื่องของสินทรัพย์อื่นๆนะครับมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ผลตอบแทนรีเทิร์นกลับมานะครับหรือว่าในลักษณะของการที่คุณเองอาจจะได้เบี้ยประกันนะครับได้ดอกได้ผลกับในเรื่องของการลงทุนในอดีตนั้นกลับมาสู่ตัวคุณเองมีลาภมีผลมากขึ้นเพราะดาวประจำตัวก็จะมาอยู่ในราศีมังกรด้วยทำให้มีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของผลตอบแทนรายได้เงินปันผลต่างๆจะมากขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เยอะขึ้นด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยชาวมีนลัคนามีนการเงินก็ค่อนข้างดีนะครับแต่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าดาวอริเนี่ยจะตามมานะครับอาทิตย์พุธแล้วก็อังคารเนี่ยรวมกันอยู่ในเรือนตรงกันข้ามต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกับหุ้นส่วนนะครับแล้วก็เพศตรงข้ามระมัดระวังในเรื่องความขัดแย้งในเรื่องของการเงินแล้วก็มีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไขแต่โดยภาพรวมแล้วการเงินยังถือว่าดีนะครับแต่ว่าเราควรจะต้องบริหารจัดการในเรื่องของบุคคลแล้วก็ในเรื่องของรายได้ของตัวคุณเองสักนิดหนึ่งนะครับภาพรวมยังถือว่าโอเคแล้วก็ดีพอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานสำหรับชาวมีนกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวมีนลัคนามีนนะครับก็คือ ดาว ราศีธนูก่อนครองด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปอยู่ข้างหลังลัคนาคือเรือนวินาศ ดาวพฤหัสนะเป็นดาวประจำตัวและดาวการงานนะครับโคจรอยู่ในเรือนวินาศประมาณวันที่ 1-28 กันยายนหลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีการงานก็จะย้ายเข้าสู่เรือนลาภะ ดังนั้นเนี่ยในช่วงประมาณ 1-28 กันยายน คุณอาจจะยังรู้สึกติดขัดในเรื่องการงาน หรือและถอยหลังด้วยแสดงว่าการงานเนี่ยต้องรอบคอบ คิดอะไรทำอะไรควรจะต้องมีระบบระเบียบในเรื่องของการคิดการวางแผนในเรื่องของการงานนะครับ เพราะว่าดาวการงานเป็นวินาศกับดวงชะตา แปลว่าทำอะไรเนี่ยควรจะต้องมีแบบไม่เปิดเผยมากเกินไป ควรจะต้องทำอะไรแบบลับๆนะครับ หรือว่าอาจจะมีแนวโน้มของการที่ต้องแบบเขาเรียกว่าติดต่อสื่อสารหรือการ work from home ต่างๆก็ได้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าดีกับดวงชะตาของชาวมีนมากๆเลย ใครที่ work from home ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเนี้ยจะค่อยๆมีการย้ายลงมาที่ราศีมังกรเป็นภพเรือนลาภะทำให้การงานต่างๆนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสสิ่งที่ดี หลังจากที่คุณนั้นมีปัญหาติดขัดกับการงาน แล้วก็ไม่ได้ความ ช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ ต้องทำเองวิ่งเอง หรือต้องวิ่งเต้นสารพัด แต่ตอนนี้นะ เมื่อดาวมันถอยหลังลงมาที่ราศีมังกรและเป็นตำแหน่งเน็ต และไปกุมกับดาวเสาร์ด้วย มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลง บางคนนะครับ ชาวมีนและลัคนามีนอาจจะอึดอัดใจนะครับ กับการอยู่กับที่ หรืออาจจะมีปัญหากับในเรื่ององค์กรสิ่งต่างๆ เลยอยากจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเกิดขึ้น อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ตัวคุณเองนั้น จะได้ลาภได้ผลในช่วง 28 กันยายนเป็นต้นไป ก็อดทนสักนิดหนึ่งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปจะมีโอกาสเติบโตต่อยอดพัฒนาที่ดี แล้วก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าดาวแห่งความสำเร็จก็มาเล็งลัคนาของตัวคุณแล้ว ก็จะได้ในเรื่องของความสำเร็จจากเพศตรงข้าม แล้วก็ คนตรงข้ามจะให้โอกาสช่วยเหลือกับตัวเรา แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังกับการมีปากมีเสียงกับคนตรงข้ามด้วยเช่นกันนะครับ ในดีมีเสียในเสียมีดีนะ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมีนและก็ลัคนามีนกันบ้าง ความรักของคุณนะครับก็คือราศีกันของด้วยดาวพุธเลข 4 ได้โคจรอยู่ที่ราศีกันย์ตลอดทั้งเดือนกันยายนเป็นเกษตรบดีเล็งลัคนาเลย ดังนั้นเนี่ยช่วงประมาณ 1-6 กันยาจะดีมากเลย ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับในช่วงเดือนที่แล้วกับเดือน 1-6 กันยาเนี่ยจะดีมาก เพราะว่าดาวอังคารยังไม่มาร่วมนะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นจะชื่นมื่นมากขึ้นทำให้ตัวติดกันมากขึ้น หรือคู่ครองคนรักจะสามารถช่วยเหลือและก็ support ให้กับตัวคุณได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน และก็ไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้น คนที่โสดมีโอกาสได้คู่ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีแนวโน้มของการมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์ จูนกันมากขึ้น ติดกันมากขึ้นนะครับ แต่ในช่วงประมาณวันที่ 6 กันยายน ดาวอังคารเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ราศีกันเป็นมหาจักร ร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธด้วย อาทิตย์พุธแล้วก็อังคารเนี่ยรวมกลุ่มกันแบบเนี้ยอยู่ในเรือนคู่ครองและเล็งมาที่ลัคนามีนบอกเลยว่าระมัดระวังอย่างมากนิดนึงนะ การที่ดาวพุธเนี่ยร่วมกับอังคารหมายความว่าพุธอังคารจะเป็นในเรื่องของศัตรูวาจาคำพูดนะครับแล้วก็ในเรื่องของการมีทัศนคติมีความขัดแย้งกันส่วนดาว พุธนะครับคือเป็นดาวคู่นั้นไปร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์อันเนี้ยก็อาจจะยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีในการติดต่อการสื่อสารก็จริงนะครับแต่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารร่วมกลุ่มกันแบบนี้เขาเรียกว่าดาวคู่แห่งความแตกหักกันดังนั้นเนี่ยชาวมีนลัคนามีนระมัดระวังมากๆเลยกับการมีปากเสียงการทะเลาะเบาะแว้งนำมาซึ่งการมีปัญหาใจกันอาจจะจบเลิกลาหรือแตกหักกันไปก็อาจจะเป็นไปได้แต่อาจจะเป็นแค่บางคนแต่ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าดวงชะตาของเรามีโอกาสที่จะทะเลาะกันมีโอกาสที่จะมีการปะทะกันแล้วก็มีปัญหาใจกันควรจะต้องระงับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ในเรื่องของคำพูดมากๆรวมไปถึงในเรื่องของการ มีความขัดแย้งกันเนี่ยต้องพยายามเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงและอย่าอยู่ด้วยกันมากนะครับพยายามต่างคนต่างอยู่สักพักหนึ่งในช่วงเดือนกันยาแล้วก็เดือนตุลาเพราะไม่งั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะทะเลาะกันแล้วก็เลิกกันได้สูงพอสมควรเลยเพราะมันไปอยู่ในเรือนลับอยู่ในเรือนความรักความสัมพันธ์โดยตรงแต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังสามารถต่อยอดพัฒนาไปแบบ ช้าๆนะครับหรือว่าถ้าเราไม่รีบเร่งเกินไปไม่รีบร้อนในเรื่องของคอมมิตคุณก็ยังมีโอกาสทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ยังประสบความสำเร็จแล้วก็เติบโตไปแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับพยายามอดทนนิดหนึ่งนะครับแล้วความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ